ผมอีกแล้วสบายเอง ผมไปลดเสียงเกมมาแล้ว อันนี้ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมชัดแล้วใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็มารับของของกามาโตโต้ต่อเลย เรื่องของกามาโตโต้ผมอยู่ที่ 24 เวลแล้วนะครับ ผมก็จะมารับ เรื่อยๆนะครับ โอ้ไม่นะมีคนเกินมาคนนึง ฝั่งนี้ คนนี้ จีโบนออกไปเถอะ โทษนะ ทุกคนมันไม่พออ่ะ โอเคตอนนี้ก็ ไปต่อเลยนะครับ คือ ตอนนี้ผมจะ ลองไป ที่ การฟื้นคืนชีพของบามูดแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว ผมทำอันนี้คลิปหน้านะทุกคนเพราะว่า ผมยังไม่การันตีว่าผมจะชนะไหม เอามาที่โรงฝึกเล็บแมวก่อนดีกว่านะครับ เราจะใช้ อันนี้เลย อันนี้ผมใช้ทับ2อยู่โอเคได้ เร่งสปีดสูงสุดเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยบททดสอบเงา มาเลย นี่แน่ ส่งตัวอะไรมา เฮ้ยเจ้าหมาสีดำ โอ้ยเจ้าหมาสีดำมาเยอะขึ้นนะเนี่ย ของทัพแมวของเรามีเยอะ เฮ้ยเจ้าผีเสื้อกลางคืน เฮ้ยโหดมาก มันอยู่ด้วยต้องเอาตัวสู้เอเลี่ยนมาต้องเอาตัวสู้เอเลี่ยนมาด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวปี้ก่อนปี้ เดี๋ยวว่าตุย เทพคนนี้มาหน่อยโอ้ไออูดนี่มา เดี๋ยว โหดมากโหดเกินเดี๋ยว อูเบอร์แตกโอเค เฮ้ยเกือบเลยเกือบบ้านระเบิดตุ้ม ก็คือเราทำได้ 92% นะครับของ ทัพที่2ส่วนรอบนี้นะผมจะใช้เป็น ทัพที่1ทัพของผมว่ามันจะไปได้ถึงทัพที่2หรือเปล่านะ อาจจะไม่รอดก็ได้นะกับผมมีแต่ตัวแพงๆอ่ะ มาเลย อุ้ยแป๊บนึง เดิม เฮ้ยได้ทำไมทำนี่มันดูกลางเนี่ย เดี๋ยวผลักมันออกไปหน่อย เดี๋ยวอย่าพี่ เธอเอามาหน่อย ตัวสู้อ๋อนั่นไงไออูเบอร์จะไปให้มันโดนโจมตีทำเมื่อโอ้ไปเลยจัด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ โอ้กากมากเอ้ยแต่ว่าได้สถิติเพิ่มนะ อุ้ย ว้าวรอบนี้ก็คือผมจะใช้ เป็นของทัพที่3นั่นเองครับ ของ คน ของผมเองที่ใช้เล่น โอเค กันเลย ตายแล้วระเบิด รอบ โอ้ มาเลยทุกคน จุบอุ้ย มาเลย ตอนนี้มาแล้วลืมเก็บตังค์เลย ตัวตายกันเป็นเบื่อเลย อู้ตาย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  อุ้ยตกนี้ไป เรียบร้อย เดี๋ยวห้ามโดนโจมตีขาด นั่นมัน โดนดาร์กมันตีแรง อุ้ย อู้ทัพนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันทัพนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน นั่นไง โอ้ คือสติลดไหมอ่ะ อ๋อไม่ลดโอเค สำหรับ คลิปนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้จบนะครับ เดี๋ยว ผมขอ ดูอันนี้ก่อนรายการรางวัลนี้คืออะไร Error โอเคไม่เป็นไร ก็คือตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวตอนหน้าผมจะมาลุยด่านตำนานแล้วก็เดี๋ยวจะมีของบาฮามุด้วยนะ ทุกคนไม่ต้อง รอนานหรอกเดี๋ยวก็ได้แล้ว ก่อนกาชาแมวแรก็ ใช่เป็นอันนี้อยู่ก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวผมอยากให้มันมามากเลยอ่ะเพราะตอนนั้น อ่ะที่มันมาตอนนั้นอ่ะผมแบบ ไม่มีอาหารแมวเลยผมเลยสุ่มกากๆผมก็ได้มาแค่ตัวเดียวเอง ผมเลยแบบผิดหวังว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวที่ผมได้มานะครับ ไม่รับ super rare คือเจ้า นี่คนนี้เลย มิสโตะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ